สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการทหาร และยังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอในหมู่ผู้ชื่นชอบยานพาหนะทางการทหาร นั่นก็คือ M สี่แปด A ห้า Patton รถถังสายพันธุ์อเมริกันที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์ภารกิจทางทหารในแต่ละยุคสมัย M สี่แปด A ห้า Patton ถือเป็นรุ่นพัฒนาขั้นสุดท้ายของตระกูล M สี่สิบแปด ซึ่งเริ่มต้นพัฒนาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่รถถังรุ่นก่อนหน้าอย่าง M สี่สิบเจ็ด และถูกตั้งชื่อตามนายพลจอร์จ เอส Patton ผู้มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สอง จุดเด่นของรุ่น A ห้า คือการอัปเกรดปืนใหญ่หลักเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานของ NATO และสามารถใช้กระสุนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถรับมือกับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการออกแบบ M สี่แปด A ห้า นั้นผู้ผลิตได้ให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างพลังโจมตี การป้องกันและความคล่องตัวถึงแม้ว่ารถถังจะมีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบ ตันแต่ก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนที่เรียบ และยังสามารถวิ่งผ่านพื้นที่ขรุขระได้ดีพอสมควร เนื่องจากมีระบบช่วงล่างแบบ torsion bar ที่ช่วยลดแรงกระแทกในขณะเคลื่อนที่ ภายในรถถังจะมีลูกเรือทั้งหมด สี่ นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลขับพลยิง และพลบรรจุกระสุนแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่เฉพาะและต้องทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพในภารกิจรบจริง ห้องบังคับการถูกออกแบบมาให้สามารถสื่อสารกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบวิทยุสื่อสารที่ทันสมัยในยุคนั้นทำให้การวางแผนการโจมตีเป็นไปได้อย่างราบรื่น M สี่แปด A ห้า ได้รับการใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยกองทัพไทยได้นำเข้ารถถังรุ่นนี้มาจำนวนหนึ่ง และได้ใช้งานในหลายภารกิจไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือการลาดตระเวนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง รถถังเหล่านี้ถูกบำรุงรักษาและอัปเกรดบางส่วน เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ M สี่แปด A ห้า ยังคงได้รับความนิยมในวงการทหารและวงการสะสมโมเดลยานเกราะ ก็คือความทนทานและภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีรถถังรุ่นใหม่ที่ทันสมัยกว่า แต่ M สี่แปด A ห้า ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคหนึ่งที่เทคโนโลยีทางการทหารกำลังเปลี่ยนผ่าน และถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดการออกแบบรถถังยุคใหม่ หลายคนอาจเคยเห็น M สี่แปด A ห้า ในภาพยนตร์หรือเกมต่างๆ ซึ่งก็มักจะถูกนำเสนอในบริบทของสงครามเย็น หรือในฉากรบที่เน้นการปะทะระหว่างรถถังกับรถถัง ซึ่งช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของมันให้ยิ่งดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมโมเดล หรือศึกษาประวัติศาสตร์ยานเกราะ M สี่แปด A ห้า คงจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับยานพาหนะทางการทหารในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ